ค่ะพบกับช่องหมิงมิงหมิง Channel นะคะ วันนี้ก็พบกับพี่หมวยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา รีวิวเป็น ตัวต่อ อันนี้นะคะเป็นของน้องมินหมดเลยนะคะ ตอนนี้น้องมินก็สะสมได้แค่สองอันเท่านี้นะคะ น้องมินฝ่ายพี่บอกว่า ฝ่ายพี่รีวิวนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะพยายาม สะสมให้ได้เยอะๆๆๆๆๆเลยนะคะ อ้าว ก็ได้แค่สองอันเท่านี้ก็จะมารีวิวเท่านี้แหละค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็น ร้านกาแฟแล้วก็เค้กนะคะ เห็นไหมคะมันมีเค้กนะคะ แล้วก็มันจะมีเป็นคุกกี้แล้วก็มีผู้ชายคนนี้กำลังดื่มแก้วกาแฟ คนนี้ก็เป็นพ่อค้าขายเค้กนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเมนูแก้วกาแฟแล้วก็ที่ปั่นกาแฟอะไรแบบนี้นะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นโดราเอมอนกับชิซุกะนะคะ ก็กำลังเล่นสไลเดอร์นะคะ เดี๋ยวด้านหลังก็จะไม่มีอะไรเลยนอกจากผนังตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นฉากมากกว่า ถ้าทุกคนชอบอันไหนของตัวต่ออันนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบทั้งสองอันกดไลค์สอง สองไลค์นะคะ ถ้าทุกคนชอบหนึ่งอันกดไลค์หนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ บอกด้วยนะคะว่าชอบอันไหนที่สุดนะคะ แล้วพี่ก็มีคำถามนะคะ สองนี้แตกต่างกัน ตรงไหนนะคะ หนึ่งแตกต่าง การแตกต่างกันตาม ลวดลายสองแตกต่างเพราะว่ามีสติกเกอร์สามแตกต่างกันเพราะมีของตกแต่งเยอะมากไป ทุกคนคิดว่า ข้อไหนคะ ที่จะ ที่จะตอบถูก ข้อหนึ่งข้อสองหรือข้อสามคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ Goodbye see you next time นะคะ บ๊ายบายค่ะ